รวมเรื่องราวของดี
ที่นี่เมืองไทย
ๆสิ่งที่มีภาคภูมิใจ
ที่นี่เมืองไท
ทุกนิยามของคนไทย
ย ที่นี่เมืองไทย
ประทับใจให้จดจำ
ที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนโดยธนพรคลินิก Design of Beauty Beauty Innovation for All โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ถึงสอง
สนับสนุนโดย สำนักงาน คปภ. อยากให้คนไทยมีประกันภัย สองร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ที่นี่เมืองไทยนะครับนกสุรีพรแล้วก็ผมวามจิรกิจอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังครับนะฮะ
ค่ะ อืมค่ำคืนนี้มีสาระความรู้แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเยอะไปหมดเลย วันนี้นำมาฝากกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ถูกต้อง
ช่วงเล่าเรื่องเมืองไทย สนับสนุนโดย Life for Life พี เอ ใส่ใจทุกชีวิต
เรื่องราวดีๆของ พี เอ ครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
พี เอ นี่มีงานดีๆมาเรื่อยเลยนะครับนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นรับโล่รางวัลคนดีของสังคมด้านการส่งเสริมและการเรียนรู้และเทคโนโลยีนะฮะในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับนะนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นรับโล่รางวัลคนดีของสังคมด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และเทคโนโลยีจากพระท่านนายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบสิบห้าปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
ค่ะที่
ณห้องประชุม รัฐนะฮะ ห้องประทุมห้องประทุมรัฐชั้นห้า อาคารหอสมุดประวัติรุ่งเรืองมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ
ค่ะสืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยนะคะจัดให้มีการมอบโล่รางวัลคนดีของสังคมค่ะโดยพิจารณาคัดเลือกบุคคลองค์กรและสื่อมวลชนนะคะที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมทั้งหมดสามด้านได้แก่ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และเทคโนโลยีค่ะด้านการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมและด้านการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมนะคะเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนแล้วก็เป็นเกียรติประวัติแก่ประเทศชาติสืบไปด้วยนะคะแล้วก็ได้พิจารณาเห็นว่านายเสริมสกุลคล้ายแก้วนะคะผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีคุณสมบัติเป็นบุคคลต้นแบบคนดีของสังคมด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และเทคโนโลยีโดยมีผลงานด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการยกระดับมาตรฐานการให้บริการค่ะเน้นนโยบายให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็ยกระดับมาตรฐานการให้บริการที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าด้วยความโปร่งใสสะดวกและรวดเร็วทันสมัยด้วยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร สองรางวัลนะครับเป็นบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด ประเภทรางวัลพัฒนาการบริการที่เป็นเลิศระดับดีเด่นจากผลงาน พี อี เอ เดินห้างสบายใจจ่ายค่าไฟอย่างสะดวก และรางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับ คือรางวัลนวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศระดับดีจากผลงานระบบงานบริการขอใช้ไฟฟ้าแบบ One Touch Service นะฮะซึ่งเร่งรัดเอ่อซึ่งเป็นการเร่งรัดและจัดระเบียบสายสื่อสาร เพื่อสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองใหญ่และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ส่วนตอนนี้เราไปฟังความรู้สึกจากนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ กันดีกว่าครับว่าได้รับรางวัลไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับในโอกาสที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพสถาปนาครบรอบ สิบห้า ปี และได้จัดให้มีการมอบรางวัล ในระดับบุคคลนะครับแล้วก็ในระดับองค์กรด้วยเรื่องของคนดีสู่สังคมนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่รับรางวัลในระดับบุคคลนะครับในด้านในด้านส่งเสริมเทคโนโลยีนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับ รวมทั้งองค์กรต่างๆด้วยในวันนี้นะครับ ผมก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการ ให้เกียรตินะครับว่าเป็นการให้รางวัลกับผู้ที่ตอบแทนต่อสังคมนะครับ เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ สำหรับการดำเนินงานของผมที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็เนื่องจากว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราเนี่ย เราทำงานคู่อยู่กับประชาชนชาวไทยมาตลอดนะครับ เรามีลูกค้าถึง สิบแปด ล้านราย เพราะฉะนั้นการตอบแทนสังคมนะครับ การให้ ความเรียนรู้ต่อสังคม การนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการประกอบกิจการเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ผ่านมาเราได้รับความร่วมมืออย่างดีกับผู้บริหารพนักงานทั้งองค์กร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการร่วมมือกันนะครับ ที่จะตอบแทนสังคมในเรื่องของส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมเทคโนโลยีต่างๆ ที่นำมาใช้ในการประกอบกิจการของเรานะครับ
นี่แหละกิจกรรมดีๆนะฮะโครงการดีๆ
ค่ะ
พี เอ เขาจัดแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาจนวันนี้เนี่ยเขาก็ได้รับ ความภูมิใจ แห่งสังคมแห่งการให้ของเขาเองนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างคุณเสริมสกุลคล้ายแก้วเนี่ยนะครับผู้ว่าการ พี เอ เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหเป็นคนที่ริเริ่มโครงการแล้วก็สานต่อโครงการต่างๆมากมายครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทาง พี เอ เขาก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะยังไงรายการของเราก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะคะว่ามีโครงการอะไรดีๆที่เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคกับประชาชนกันบ้างนะคะ
ครับ นี่แหละครับช่วงเล่าเรื่องเมืองไทยของเราในวันนี้ครับขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
พี เอ Life for Life ใส่ใจทุกชีวิต
ค่ะขอบคุณ
สำนักงานคปภ.คปภ.อยากให้คนไทยมีประกันภัยสองร้อย
ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะธนพรคลินิกค่ะ The Sign of Beauty Beauty Innovation for All นะคะใครที่อยากสวยอยากดูดีก็ไปได้ที่ธนพรคลินิกค่ะ
ทับใจให้จดจำ
ที่นี่เมืองไทย